สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะมา เปลี่ยนบรรยากาศ เอาให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่ง เนาะ การออกกำลังกายของชาว นครหลวงเวียงจันทน์ ก็คือชาว ลาวชาวต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างๆที่เพิ่นได้มาเยี่ยมยาม นครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นก็ถือโอกาสยามเช้าๆมื้อวันอาทิตย์เนาะมาออกกำลังกาย เนาะ ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพก็ว่าแม่น อยู่แถวบึงธาตุหลวงเนาะ บึงธาตุหลวงนี่ก็ ให้เข้าใจเอาเองหั่นแหละคำว่าบึงธาตุหลวงบึงธาตุหลวงใกล้ๆธาตุหลวงหั่นแหละใกล้ๆโพนทันเนี่ยที่ว่าอยู่เขตโพนทัน เนาะบึงธาตุหลวงมันยาวไปเด้ไปฮอดธาตุหลวงพุ่นหลังธาตุหลวงพุ่น อันนี้บึงแท้และบึงใหญ่ อันนี้ที่เพิ่นก็ว่าตอนนี้เพิ่นก็ว่าเป็นห้องน้ำมาจากไส น้ำมาจากห้องเกเด้ เนาะ มาจากห้องเกมาจากห้องแซง เนาะ มาจากห้องรั่วห้องสุภาพนั่นแหละเขาจะเป็นคนเก่าคนแก่ เกิดขึ้นมาก็ได้ยินแต่คำว่าห้องรั่วแต่ดีเพิ่นเปลี่ยนชื่อมาเป็นห้องสุภาพเนาะ ก็ไหลมาตกใส่ มาเก็บไว้อยู่บึงธาตุหลวงแต่ก่อนก็เป็นธรรมชาติเนาะบ่ได้แม่น บ่ได้แม่นเพิ่นเฮ็ดประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะเป็นธรรมชาติมาเก็บมาขังไว้บึงธาตุหลวงนี้ เนาะเป็นบึงใหญ่อันนึงมีแต่ป่าเหลาป่าอิหยังไปหั่นแหละท่านผู้ชมหั่นน่ะเรื่องราวหั่นน่ะ แล้วก็ อัน ไหลมาแล้วก็มาเพิ่นมามันมาบำบัดแบบธรรมชาติเองอยู่นี่เลย เนาะ บำบัดเองแบบธรรมชาติมีกกผือกกหยังนะกกผือหั่นแหละ ป่าผือหั่นล่ะเป็นต้นที่ว่าบำบัดนะเพื่อให้มีออกซิเจนเนาะ เพื่อให้มีออกซิเจนเนาะอันน่ะเรื่องราวเป็นแนวนั้น เพราะว่าต้นผือมันกลายเป็นแก๊สเป็นต้นไม้แล้วก็ มันคายแต่ออกซิเจนออกมาหั่นน่ะแต่สมัยอันนั้นธรรมชาติเนาะ อันนี้มันธรรมชาติหั่นน่ะ อัน อันนี้วันนี้เพิ่นมามันบ้านเมืองมันเจริญขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เลยว่า จากธรรมชาติก็เลยมาเฮ็ดให้เป็น อัน เฮ็ดให้เป็นอันวิทยาศาสตร์ได้ให้มัน ให้มันให้มันอันบำบัดได้ไวๆหั่นนะเนาะ ให้มันบำบัดได้ไวๆหั่นนะ อันนั้นแหละหันสิเว้านะ นี่เขาขี่อ้อมได้นี่อ้อมพอข้าเจ้าก็หลงทางขี่ไปขี่มาอ้อมเวียนไปเวียนมาบนเก่า <laughs> เราสิบเทื่อ เนาะ เลยได้สองคลิปนี่นะ ได้สองคลิปนี่นะ มันอ้อมได้เป็นวงเวียนเด้ เอาอันนี้นะเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่ละเพิ่นเนาะยามวันอาทิตย์มื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่สี่เดือนกุมภา สองพันยี่สิบสี่ มามา ถ่ายเอาบรรยากาศ เนาะ บรรยากาศเพิ่นออกกำลังกายนี่นะ อาจจะมีการแข่งขันกันละมื้อนี้วันอาทิตย์ต้องมีรายการนั่นรายการนี้ เนาะ อยู่ตลอดเวลาว่าท่านเอาไป นั่นนะ นี่ คือสิวนเวียนอันเก่าเนาะสิพาออกบ่รู้จังใด อืม อืม อ่าหาเลาะไปบาดนี้ เลาะไปเลาะไป อ้อมบึงธาตุหลวงนี่นะ เนาะเลยได้สองคลิปมัน เวียนไปเวียนมาหลายรอบเลยเลยได้สองคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อืม กำลังสิออกนี่ออกจากบึงธาตุหลวงนะ มากำลังมุ่งหน้าไปทางใหญ่นะทางหน้าเพิ่นเป็นคอนโดมิเนียมที่เพิ่นสร้างแล้วมีคนอยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว ไปหน้าสุดๆไปเจอใส่ห้องแกเด้อ สุดสุดโครงการนี้นะมันมัน มันเรียบห้องแกล่ะ เนาะ อ่าเบิ่งไปไปทางซูม รถทัวร์รถหยังก็มาเนาะ ท่องเที่ยวเด้ ฮอดสี่แยก อันนี้สี่แยกสุดโครงการเนาะ สี่แยกระหว่างถนนกำแพงเมืองกับ อันถนนอันโค้งเข้าโครงการก็หรือว่ามุ่งหน้าไปข้างหน้านั้นไปถนนโพนทัน ถนนดงไปนาก็ว่าแม่นล่ะ อันนี้สี่แยกแล้วแต่ก่อนก็เป็นแต่สามแยก เพิ่นว่าเฮ็ดโครงการบึงธาตุหลวงแล้วก็เลยว่า เลยว่าเป็นสี่แยกบัดนี้หั้นนะ เส้นทางตัวนี้ที่เขาเจ้าจอดอยู่นี่มันถือว่าเส้นทางของโครงการ คันว่ากลับคืนหลังแล้วมันเข้าไปโครงการทำไปนะอันนี้กับข่าวเจ้าออกมาเนาะ นั่นนะมันเป็นถนนใหญ่สมควรหกเลนหั่นแหละ มีแต่หกเลนพุ่นแหล้ว อันไปข้างหน้ามีแต่สี่เลน อันนี้หกเลนถือว่าใหญ่หั่น นี่ เนี่ย รถทัวร์รถหยังก็หลาย ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสามนาทีนี่แหละถือว่ายังเช้าๆมันวันวันอาทิตย์เนาะ นี่ถนนดงไปนาหรือว่าถนนโพนทันก็ว่า จักสิว่าแน่ใดถ้าเขาเจ้าเว้าผิด เอฟ ซี ผู้ใดฮู้ก็บอกหรือถนนนี่อย่างถนนนี่ถนนดงไปนาหรือถนนโพนทัน เขาที่ไปจวบใส่สามแยกถนนลาวไทยเนาะ ถนนลาวไทยเป็นถนนไปยังค่อยใส่ชื่อลาวไทยเพราะว่า อัน เจ้าชีวิตไทยเพิ่นได้มาอัน อันมาสร้างมา ให้ทุนเนาะพระราชทานสร้างให้ ถนนลาวไทยนี่นับตั้งแต่สามแยกนี่ไปซอดใส่อัน ไปซอดใส่อัน โรงเรียนโรงโรงโรงเรียน สรรพสร้างเยอรมันลาวเยอรมันหันหันนี่หันนะเรื่องราวมันแนวนั้น ถือว่าเป็นถนนอันคันสิว่าถนนอันคอนกรีต แห่งทำอิฐในประเทศลาวสมัยสามสามสิบปีสี่สิบปีหลัง อันนั้นเราไปหั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มันก็บ่เป็นแห่งทำอิฐไฟก็เฮ็ดคอนกรีตหมดแล้วแต่ก่อนก็มีแต่ ตัวนี้แหละคอนกรีตนี่แหละ ของ เจ้าชีวิตอันไทยเนาะเพิ่นได้มา ให้ทุนช่วยเหลือ พระราชทานสร้างให้นี่นะ นี่ล่ะเริ่มที่นี่เห็นบ่คอนกรีตมันก็ประมาณประมาณสามสิบปีนี่นะสาวกว่าปีสามสิบปีเนาะสาวกว่าปีก็มันก็อยากพีอยากหยังไปเรื่อยแล้วเนาะเป็นทางอันสิว่าสี่เลนก็แม่นอันถ้าสิว่าบ่ฮอดสี่เลนเลนที่สี่หั่นเลนที่ที่สามที่สี่มันเลนน้อยว่าซั่นเอาไปหั่นสองเลน plus เอิ้นเอาสองเลน plus เดี๋ยวนี้มันเว้าแบบใหม่สองเลน plus